สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาสองบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นไม่ใช่โลหะทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นโลหะทองเหลืองนั้นก็จะเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงผสมกับสังกะสีนะครับ ถึงจะเป็นโลหะทองเหลืองนะครับ แต่โลหะที่นำมาผลิตเหรียญปีพศนี้นะครับ เป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ซึ่งโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นก็เป็นโลหะผสมเช่นกันนะครับ แต่จะมีส่วนผสมดังนี้นะครับ ทองแดง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียม หกเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะยังสงสัยอยู่นะครับ ว่าโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นคืออะไรนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สี่ กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมบรรพตวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ วัดนี้ เหรียญสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ จำนวนการผลิตนั้นเยอะมากเลยนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองล้าน ห้าแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะมหาศาลเลยนะครับ ถามว่าณปัจจุบันนี้ มีราคาไหมขายได้ไหมนะครับ ผมก็จะตอบได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ ก็ยังขายไม่ได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือสองบาทนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ อาจจะสะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ หรือว่าสะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้นนะครับ เหรียญสองบาทปีพศนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะผลิตมากนะครับ แล้วก็ยังหาง่ายอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ยังขายไม่ได้ไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสะสมไว้นะครับ ก็ไม่ต้องอายใครนะครับ เพราะว่าเป็นความสุขของเรานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่ยังไม่มีราคานะครับ ผลิตเยอะแล้วก็ยังสามารถได้พบเจออยู่ทั่วไปอยู่นะครับ อย่างที่ผมได้สะสมไว้นะครับ ผมก็ไม่อายใครนะครับ เพราะว่าเป็นความสุขส่วนตัวนะครับ ก็สะสมไม่ได้เช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีราคานะครับ